มาพบกับผมแล้วนะครับเซลมอสนะครับกับช่องชาวเปรูพาดูรถนะครับวันนี้ผมมีเจ้า Spark 1.9 นะครับ ปี 2020 ตัวนี้นะครับเพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทครับผ่อนเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเองครับตลอดอายุสัญญานะครับเอามาดูว่าตัวนี้มันมีอะไรดีบ้าง แล้วก็โฉมนะครับความสวยงามนะครับมีตัวไหนที่แปลกตาไปบ้าง แล้วก็มีตัวไหนที่สวยงามบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับเป็นไฟครับตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับหน้าเขาจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็จะมีไฟตัดหมอกข้างล่างนะครับ มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับกระจังหน้าเขาจะเป็นสีเทาดำนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์โลโก้อีซูซุนะครับสีโครเมียมนะครับตัวนี้กระจังหน้าจะมีตัวขั้นตรงนี้อยู่แค่2ขั้นเองนะครับ ไม่เหมือนตัวเดิมนะครับตัวประมาณตัว 2017-18 เนี้ยเขาจะเป็น3ตัว3ขั้นนะครับตัวกระจังหน้าข้างนี้นะครับ ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็นล้อนะครับล้อกระทะนะครับล้อกระทะขอบ15นะครับตัวนี้เป็นล้อกระทะขอบ15เดิมจากโรงงานอีซูซุเลยนะครับตัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแล้วก็จะมี ไฟเลี้ยวนะครับตัวนี้อยู่มันจะอยู่ที่ข้างตัวรถนะครับข้างตัวรถนะครับแล้วก็ ครอบกระจกจะเป็นสีขาวนะครับตัวนี้เป็นครอบสีขาวแล้วก็ ตัวเบ้ามือจับตัวหรือว่าตัวเปิดประตูนะครับจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้เป็นของ โรงงานโดยตรงเลยนะครับแล้วก็จะมีครอบโครเมียมมาให้ กันรอย สีโครเมียมมาให้นะครับตัวนี้แล้วก็จะเป็นตู้ทึบ ตัวนี้สำหรับคนที่อยากได้รถไปใช้งานนะครับวิ่งส่งพัสดุนี่นะครับตัวนี้พร้อมเลยนะครับเป็นตู้ทึบมาตรฐานของขนส่งนะครับคือจากพื้นกระบะจนถึงหลังคาเนี่ยจะอยู่ที่ 2.5 เมตรนะครับตัวนี้ ตามมาตรฐานของขนส่งโดยตรงเลยนะครับ ล้อหลังก็เหมือนกันครับจะเป็นขอบ 15 เหมือนกันเป็นล้อกระทะนะครับเอาไว้สำหรับบรรทุกนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้จะแตกต่างจากพวก4ประตูกับพวกแคปนะครับคือตัวนี้เป็นเพลาที่มีแรงทดนะครับเวลาเราขนของหนักนะครับแล้วก็ขึ้นเขาอะไรเงี้ยเขาจะมีแรงทดจากเพลาโดยตรงเลยเวลาขับเคลื่อนนะครับเวลามันขึ้นเขาเงี้ยเขาจะมีระบบของเพลาเองนะครับ ที่ช่วยในการทดเกียร์ทดรอบเพื่อให้วิ่งขึ้นเขาได้ไม่สะดุดนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ตัวนี้เหมือนกันเลยเหมือนข้างหน้านะครับตัวนี้เป็นรถเน้นใช้งานนะครับฟังก์ชันก็ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่แต่ก็ใช้งานถือว่าโอเคนะครับโอเคในระดับเลยครับเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ต้นๆของประเทศไทยอยู่แล้วนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตู้อะไรมาให้เรียบร้อยเสร็จสรรพคือออกไปแล้วไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมอ่ะพร้อมที่ใช้งานเลยนะครับโอเคแล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้อีซูซุนะครับตัวนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นเหมือนจะเป็นโครเมียมนะแต่ตอนนี้ตัว 2020 อ่ะเขาทำเป็นสติกเกอร์ติดอ่ะ มันไม่เหมือนตัวเก่านะครับ ภายนอกก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Isuzu ปี 2020 แล้วนะครับ ไมล์น้อยมากคันนี้ไมล์อยู่ที่หมื่นหน่อยๆนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมาก รถ 2 ปีวิ่งหมื่นเองนะครับ วิ่งน้อยคันนี้นะครับ เห็นเจ้าของเก่าบอกเขาบอกว่าซื้อมาจอด เพราะว่าเขาก็ทำโรงงานเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาขับ เขาก็เลยเอามา turn เป็นรถเก๋งของเรากลับไปนะครับ เราก็มาดูภายในกันดีกว่า เพราะว่าตัวนี้เป็นรถใช้งาน มันไม่มี option อะไรให้เราดูมากมายนะครับ เดี๋ยวผมมาพามาดูตู้ทึบ ข้างในตู้ทึบนะครับว่ามันยังคงสภาพดีอยู่ไหมนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ ยังใหม่เอี่ยมเลย นะครับ แทบจะไม่ผ่านการใช้งานมาเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่มียุบครับตัวนี้โอเคเลยนะครับ ถือว่าโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตัวรถกันดีกว่าว่ามันมีอะไรมี option อะไรบ้างนะครับ ในตัวรถ Spark 1.9 ตัวนี้นะครับ อ่ะครับมาดูข้างในกันว่าตัวนี้มันมี option อะไรบ้างครับสำหรับรถใช้งานคันนี้นะครับ โอเคอย่างแรกเลยนะครับ แผงประตูจะเป็นวัสดุ พลาสติกฉีดแข็งนะครับ เหมือนรุ่นทั่วไปเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้จะล้ำมานิดนึงคือจะมีเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้ แล้วก็คอนโซลก็จะเป็นเหมือนกันครับจะเป็นพลาสติกฉีดแข็งเหมือนกันนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ แต่ตรงกลางก็จะเป็นพลาสติกฉีดแข็งเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ 6 speed นะครับพอเขาเป็นเครื่อง 1.9 จะเป็น 6 speed นะครับ เครื่องเล่นก็จะใช้เป็น CD นะครับ FM นะครับ AM แล้วก็ AUX นะครับ แอร์ก็ปกติเลยนะครับ เป็นแอร์3ปุ่มนะครับ ปรับพัดลมแล้วก็ปรับแอร์ด้วยมือนะครับ เป็นแบบหมุนนะครับ แต่เบาะเขาจะเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวเครื่องกันดีกว่าว่า ตัวเครื่องยังเดิมอยู่ไหม มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหม อ่ะครับ มาดูตัวเครื่อง Isuzu 1.9 ตัวนี้นะครับ ว่ามันยังเดิมอยู่ไหมนะครับ โอเค ปึ๊บ ยังเดิมๆนะครับ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมเล่มบงเล่มบาทนะครับ ไม่มีอะไรรอยแกะมาเลยนะครับ พวกน็อตพวกอะไรยังเหมือนเดิมครับ นี่ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่มีรอยกุญแจขันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี ABS มาให้นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าตัวก่อนอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มันจะไม่มี ABS มาให้นะครับ แต่ตัว 2020 มีมาแล้วนะครับ ก็เครื่องยังเดิมๆครับ 1.9 เครื่องไม่ใหญ่มากนะครับ เล็กๆ กระทัดรัดดี แต่ก็ถือว่าแรงนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ รถมันเป็นรถที่เอาไว้ใช้งานนะเนาะ ผมไม่รู้ว่า มันจะมีอะไรแตกต่างจากแบบตัวเก่าๆบ้างนะครับ อ่ะเราก็ดูตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ งั้นเราก็ไปลองทดลองขับกันดูว่าเจ้า Spark 1.9 ตัวนี้มันจะมีแรงดีขนาดไหน แล้วก็แรงบิดจะไวขนาดไหนนะครับ ไปดูกัน เราไปลองทดลองขับกันครับ เราก็มาทดลองขับกันนะครับสำหรับเจ้า Isuzu 1.9 Spark ตัวนี้นะครับ ว่าแรงบิดเขาจะดีขนาดไหนเหมือนที่ผมบอกไปนะครับ มันมีเฟืองท้ายนะครับ เพื่อเพิ่มแรงทดในการขึ้นเขานะครับ ในการบรรทุกหนักนะครับอ่ะเราจะมาลองดูกับการเข้าโค้งเขากับเบรก ABS ของเขาจะดีไหมนะครับ โอเค เราจะลองแบบตอนขึ้นเนินนะครับ ขึ้นเขากัน ตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวนะครับ จะเลี้ยวแล้วนะ จะเลี้ยวแล้วนะ เลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวแล้วครับ ฟู ครับ ก็นิ่มนะครับตรงนี้แรงบิดเขาก็โอเคนะครับเป็นเครื่อง 1.9 นะครับแต่แรงบิดเขาจะเร็วกว่าเดิมรอบเขาจะเร็วกว่าเดิมนะครับเรามาดูกันเลย เกียร์3มาแล้วครับโอ้โหขึ้นเร็วมากอ่ะเหยียบไปคือขึ้นเลยอ่ะ ก็ช่วงล่างก็โอเคครับไม่โคลงเคลงนะครับถือว่านิ่มอยู่นะครับก็นิ่มไหมแหละ นี่คือแรงทดเขาครับ แรงทดดีมากครับ ตอนนี้ก็เหยียบอยู่ที่100ครับเหยียบ100แล้วแต่ก็ยังนิ่งอยู่เห็นไหมครับไม่โคลงเคลงนะ แรงบิดดีเลยแล้วก็ช่วงล่างโอเคครับหนึบ ใช้สำหรับบรรทุกกันดีมากครับตัวนี้มันน่าใช้อยู่แล้วนะครับ Isuzu เป็นแบรนด์หลักของประเทศไทยเราแล้วด้วยคนก็นิยมนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยราคาเพียง 499,000 บาทเองนะครับผ่อนเพียง 9,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับก็ถือว่าราคาไม่แรงนะครับน่าใช้น่าผ่อนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการทดลองขับนะครับแล้วก็การเรารีวิวในเครื่องนะครับแล้วก็ภายในตัวรถตู้ทึบนะครับกับโฉมของเขานะครับสวยๆอย่างเงี้ย พี่ๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับให้กับช่องชาวเปรูพาดูรถเราด้วยนะครับถ้าสนใจนะครับรถนะครับไปใช้งานสัก1คันนะครับให้มองมาหาเรานะครับที่อัมโฮมคาร์นะครับสำหรับเบอร์ติดต่อผมนะครับ0886932218ครับวันนี้มอสขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทางไลน์แอดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ไลน์แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ